เนี่ยค่ะ ผลงานจากชูรสกะปิเอ็มร้อยค่ะ ย่าเอาใส่ผสมกันแล้วก็ให้ปู่มา ให้ปู่มา ฉีดใส่ถังฉีดเลย ใส่ถังใหญ่ฉีดเลยค่ะ ได้ผลเกินคาด ยอดใหญ่ๆ ยอดดกด้วยค่ะ นี่ นี่ ใช่เลย เนี่ย ตากำลังเก็บอยู่ ตากำลังเก็บ